เอาบอกเพื่อนๆเร็ว
เป็นเม็ดหวานๆทำมาจากน้ำตาลและด้านบนจะเป็นพลาสติกอุปกรณ์
อ๋อด้านบนจะเป็นรูปเครื่องมือใช่ไหม
ใช่
บนขวดขวาขวดเนี่ยเป็นรูปเครื่องมือต่าง
มีหลายรสเลย
ๆมันคือ ลูกอมนั่นแหละนะ ลูกอมหวานๆเป็นสีต่างๆนะ นี่มีหลายสีเลย
พี่บุญขอกินสีชมพูกับสีฟ้า
เอาลองแกะมาดูหน่อยข้างในเป็นยังไงแกะมาให้พ่อดูหน่อย
แกะไม่ได้เดี๋ยวขอไปเอาไม้บรรทัดเหล็กก่อน
นี่เป็นรูปอะไรเป็นรูปเลื่อย ขวาขวดเป็นรูปเลื่อย เอามาแกะเลย
ได้เลย
มันไม้บรรทัดนะไม่ใช่ดาบนั่น
แกะไม่ได้ทั้งก้อน
มันอร่อยไหมแบบนี้พี่บุญเคยกินหรือยัง
เคยกินแล้วกินอีกหมดแล้วนี่ล้นแล้วล้นแล้วไหม
เอาเทให้พ่อหน่อย เทให้พ่อหน่อยดู อ๋อมันเป็นแบบนี้ นี่ เป็นเหมือนอะไรเนี่ยเป็นเหมือนไข่จิ้งจกเลย
มันจะเป็น
มันจะกินได้ไหมพี่บุญ
ได้
ไข่คางคกไหมเนี่ย
มันจะหวานหวาน
นี่
เย็น
มันจะหวานหวาน
เย็นเลยปาก
มันจะเย็นในปาก
เย็นอีกนิดนึง
หวานหวานเอา กินทีละเม็ดพอเลย กินทีหลายเม็ดได้เหรอ มันเย็นไหม
ก็เย็นอยู่แล้วพอเคี้ยวปิดปากปิดปากจะรู้สึกเหมือนมันแตกในปาก
อ๋อบอกเคี้ยวแล้วเย็นๆเหมือนรู้สึกว่ามันแตกในปาก
ใช่
อร่อยไหมแบบนี้อร่อยไหม ให้กี่ดาวให้กี่ดาวพี่บุญให้กี่ดาว ให้5 ดาวเลยแสดงว่ามันอร่อยจริงๆ
แต่ถ้าสรุปอันนี้จะให้ประมาณ1 ดาว
ถ้าเป็นอันนี้ ให้1 ดาว ถ้าเป็นอันนี้ให้
1 ดาว
แบบนี้ให้กี่ดาว
อัน นี้ 5 ดาว
มันพี่บุญลองแกะสีอื่นดูนี่
อันนี้แล้วกัน อันเลื่อยเป็นเลื่อย แกะไม่ต้องใช้ด้านนี้
แบบนี้เป็นเรื่อย
โอเคแกะได้แล้ว โอ้แกะได้มาตั้งพอเลย
รสชาติเหมือนกันไหม
เหมือน มัน
ไหนพ่อดูหน่อยพ่อดูหน่อย
รสชาติไม่เหมือนกันจะเป็นรสส้ม
นี่ อ๋ออันนี้จะเป็นรสส้มใช่ไหมสีเหลือง
รสส้ม ใช่แต่รสสีฟ้าไม่รู้นะว่ารสอะไร
ไหนชิมบอกเพื่อนๆดูหน่อย รสสีส้มอร่อยไหม
ก็เหมือนกับอันสีฟ้าเท่าแต่มันเปลี่ยนเป็นรสส้ม
อ๋อรสชาติ จะออกไปทางรสส้ม
ใช่ใช่
แต่มันก็กินแบบเย็นๆแบบลูกอมหวานๆใช่ไหม่
ใช
อันนี้พี่บุญให้5 ดาวไหม
ให้5 ดาว
ให้5 ดาว
แต่ทุกรสเลย
ให้5 ดาวทุกรสเลยแสดงว่าแบบนี้มันอร่อย
แกะมันจะแกะทุกรสเลย
โอเค
ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแกะทุกรสเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้พี่ปุณด้วยนะเดี๋ยวพี่ปุณจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกับลุงโอนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆกันอีกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะ ทุกคนบ๊ายบาย